3 เงื่อนไขในการใช้งาน Step Sensor นะคะ 1. เครื่องยนต์ต้องดับนะคะ 2. รถต้องล็อกอยู่ แล้วก็ 3 นะคะกุญแจก็ต้อง สวัสดีค่ะพี่เอ๋ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะ วันนี้นะคะพี่เอ๋จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน Step Sensor นะคะในรถยนต์ The New MU-X นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 1.9 นะคะ Elegant นะคะสีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,391,000 บาทนะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็จะมี Step Sensor ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าการใช้งาน Step Sensor ทำงานยังไงนะคะอ้อพี่เอ๋ลืมบอกนะคะ การใช้งาน Step Sensor นะคะ จะต้องมี 3 เงื่อนไขในการใช้งานเลย3เงื่อนไขในการใช้งาน Step Sensor นะคะ 1. เครื่องยนต์ต้องดับนะคะ 2. รถต้องล็อกอยู่ แล้วก็ 3 นะคะกุญแจก็ต้องอยู่กับตัวด้วยนะคะ วิธีการใช้งาน Step Sensor นะคะ เมื่อครบ 3 เงื่อนไขนี้แล้วนะคะ เวลาเราจะใช้งานนะคะ เราสามารถเดินเข้าไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เข้าไปปุ๊บเมื่อได้ยินสัญญาณปิ๊บนะคะ ให้ถอยออกมานะคะ แล้วรถก็จะมีสัญญาณปิ๊บปิ๊บนะคะ ประตูท้ายก็เปิดออกมาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิด ที่ลูกกุญแจนะคะ แล้วก็ การที่จะปิดนะคะประตูท้ายไฟฟ้านะคะ โดยการใช้ Step Sensor นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราเอาสัมภาระนะคะ ไปเก็บที่ท้ายรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเดินถอยออกมานะคะ ในพ้นระยะประตูนะคะ แล้วก็เดินเข้าไป อีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อได้ยินสัญญาณปิ๊บนะคะ ให้ถอยออกมานะคะใน ระยะที่พ้น ประตูนะคะรถก็ ประตูท้ายก็จะปิดลงมาแบบนี้ค่ะ การใช้งานประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ในรถยนต์ The New MU-X นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เราสามารถ เดินเข้าตรงๆก็ได้ หรือว่าเดินเข้าจากด้านข้างก็ได้ เพียงแต่ว่าเราเข้าทางไหนเราก็ต้องเดินถอยออกมาทางนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถยนต์ The New MU-X นะคะ รุ่น 1.9 Elegant สีขาวมุกค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,391,000 บาทนะคะ แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ Step Sensor นะคะ ก็จะมีในรุ่น Elegant แล้วก็รุ่น Ultimate นะคะ ใครสนใจรถยนต์นะคะ ออกรถใหม่นะคะ กับพี่เอ๋ Isuzu พระนครสาขารามอินทรานะคะ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ 064-136-5888 ค่ะ แล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?